กบขาใสก็หมายความว่ากบ25ตัวโลถึง30ตัวโลเนี่ยมันสิเขาเอิ้นกบขาใสจาก7-8ตัวถึง12ตัวโลเนี่ย11ตัวโลเขาจะเอิ้นกบกลางเป็นหยังพ่อจังเลี้ยงบ่อพลาสติก 1แบคทีเรียใต้ดินก็บ่ขึ้น 2อุณหภูมิของน้ำก็สามารถควบคุมได้ถึงเวลาหน้าฝนแรงๆส่วนมากเลี้ยงบ่อดินก็บ่อปูนกบสินอกกบสิตายมันจะเกิดแบคทีเรียใต้ดินกบ14ถึง18วันคือเป็นฮวกประมาณจัก20กว่าๆเด้อ20เพื่อประมาณเดือนนึงมันสิเริ่มออกขึ้นฟังแล้วคันเจ้าเลี้ยงบ่อดินบ่อแถวหน้าเจ้ามีสารเคมีบ่
ครับ ครับ
ใครมีสารเคมีควรที่ปูพลาสติกสารเคมีมันทำให้กบมีปัญหาแต่ว่าขันเปลี่ยนน้ำบ่อยครั้งก็บ่ดีครับไข่มันสิแตกโดนๆเปลี่ยนทีนึงก็ได้ส่วนมากผมสิประมาณสัก3มื้อ4มื้อผมยังสิเปลี่ยน
ครับ ครับสวัสดีครับพบกับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้ครับ EP นี้ครับอยู่ที่ฟาร์มกบครับเราจะไปทำความรู้จักกับพ่อกันนะครับ พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมพญแอ๊ดฟาร์มกบกาฬสินธุ์นะครับเด้อคนในเพจเขาเจ้าก็ฮู้จักครับในจังหวัดกาฬสินธุ์เขาเจ้าฮู้จักเบิดนะครับ เป็นเกษตรกรเลี้ยงกบอาชีพเสริมครับเป็นอาชีพเสริมอยู่บ้านเฮา
ครับ อาชีพหลักคือหยังครับ
อาชีพหลักตอนแรกเมื่อก่อนเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพครับผมก็เลยกลับมาอยู่บ้านก็เลยมาสร้างอาชีพเจ้าของโดยการเลี้ยงกบ
อ๋อ ครับ
สร้างเป็นอาชีพเสริมอยู่บ้านหลักๆก็คือเฮ็ดนาเฮานี่แหละครับทำเฮ็ดนาเฮ็ดไร่บ่มีไร่ดอกเฮ็ดนาเฮ็ดนาปงนาปังนาปีเฮาอยู่บ้านครับ
อืม ครับ ครับ
คือเบื่อจากการทำงานก็เลยมาอยู่บ้าน
ครับ
ครับผม
เป็นหยังคือต้องเป็นกบ
ตอนแรกบ่ฮู้ว่าสิไปเลี้ยงหยังครับเพราะว่าหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเจ้าของบ่มีความรู้เรื่องกบที่แรกก็เลยอยากลองเบิ่งว่ามันเป็นลักษณะจังใดอยากเลี้ยงกบแล้วมันสิเกิดสร้างรายได้ได้จริงบ่ บังเอิญก็เลยไปซื้อพ่อพันธุ์บ่แม่นพ่อพันธุ์หรอกครับไปซื้อฮวกเขาเจ้ามา เลี้ยงลองเบิ่ง
ครับ
พอมาเลี้ยงแล้วสิไปขายไสก็บ่ทันฮู้ที่แรกพอดีมา กบเนื่องจากกบมันขึ้นฝั่งประมาณสักกบประมาณสัก45มื้อซื้อมาประมาณสัก45มื้อพอดีกบมันเกิดขึ้นฝั่งพอดีก็เป็นตัวระบาดพอดีโครงการของหมู่บ้านครับเขามาพอดีก็เลยมันได้มาต่อยอดคือว่าง่ายๆเพิ่นเหมาทั้งบ่อเลยครับประมาณจากมันก็มีทางมันมีรูทางในการค้าขายได้มันมีรูทางในการ เป็นอาชีพสิสร้างรายได้ให้ครอบครัวได้ คือเกษตรกรจังเฮานี่บ่มีความรู้เฮาต้องศึกษาเรียนรู้โดยตัวเองครับจังซุมื้อนี่ครับยังเฮ็ดซุมื้อนี่ก็บ่ได้ บ่ตามความเป็นจริงก็เฮ็ดเองลงมือเองครับบ่เบอร์ทั้งเบิดเฮ็ดเองบ่ได้จ้างนะครับนี่บ่ได้จ้างจักเม็ดเลย
ตอนนี้ประมาณจักบ่อครับพ่อทั้งหมดเนี่ย
ทั้งเบิดคันเฮ็ดอีหลีมันสิอยู่ประมาณจัก18ถึง20บ่อครับประมาณนี้ครับ
ฟังนี่ประมาณ1 2 3 4 10เนาะ
อันนี้ 12ครับพุ่นบ่คันเหาะบ่คันเฮ็ดแล้วอยู่12บ่อ
12 อ๋อฟังนี่6
ครับ
ครับ
พุ่นทั้งเทิงอีกประมาณเกือบบ่ถึงประมาณเมื่อก่อนมันสิเป็นแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกบัดที่ผมขยายไปไงเป็นเบิดเลยครับเพราะว่ามันสิเลี้ยงตัวกบกิโลขายให้แม่ค้า
อืม ครับ วันนี้แบ่งจังไดครับ
ส่ง
ฟังนี่โซนนี่เป็นการเลี้ยงแบบใดครับ
โซนนี้ที่เป็นการเลี้ยงกบ เขาเอิ้นกบขาใสเนาะครับเนาะบ้านเฮาก็ทั้งภาคอีสานทั้งเฮาอาจสิฮู้อยู่กบขาใสเป็นลักษณะจังไดกบขาใสก็หมายความว่ากบ25ตัวโลถึง30ตัวโลนี่มันสิเขาเอิ้นกบขาใสจาก7-8ตัวถึง12ตัวโลนี่11ตัวโลเขาจะเอิ้นกบกลาง
ครับ
ครับผมสิเลี้ยงกบขาใสส่งแม่ค้าเพราะว่าแม่ค้าตอนนี้เขาเจ้า
อืม ครับ
ขอร้องให้ว่า พ่อเจ้าคือบ่เลี้ยงกบกิโลส่งให้แน่ไปยังคือเลี้ยง
อืม
ตั้งแต่กบตัวละบาทส่งให้ ลูกค้าแท้มันบ่แม่นครับหนึ่งตามความเป็นจริงแล้วก็อยากเฮ็ดให้นะแต่ว่ากบตัวละบาทผลิตให้เพิ่นมันบ่ทันโอ้ตามความเป็นจริงก็เลยเอาขยายขึ้นมาทางเทิงเพื่ออนาคต
อืม ครับ
ว่าสิเฮ็ดจังใดจังใดแบบให้มันให้แม่ค้าเพิ่นเข้ามาเพิ่นบ่ผิดหวังไหมครับสิได้กบไป ตามที่เพิ่นต้องการปกติแล้วเพิ่นก็มารับมื้อละ200โลจังซี่ไหมครับ300โล 200โลจังซี่ไหมครับ
ปาด ในนี่ประมาณจักตัวครับพ่อ
อันนี้เอาออกไปแล้ว 3,000 เด้อครับเด้อตัวละบาทครับเอาไปแล้ว 3,000อ๋ออันนี้ผมพักไว้ซื้อ
ครับ ปาด
3,000 แต่ที่นี่เพิ่นนัดผมอาทิตย์หน้า 9,000 ตัวอาทิตย์นี้ผมบ่คันนี่ผมเลยบอกว่าอาทิตย์หน้ายังมาเอาไอ้กบมันมีความแข็งแรงสูงกว่านี้
เอา ครับเวลานับจังไดครับ
ตัวละบาทครับ
นับทีละตัวจังซี่บ่
แม่นครับ
ปาด
นับเองเฮ็ดเองเบิดครับ
9,000 ก็นับ9,000ตัวเหมือนกัน
ครับส่งละ50,000ก็เฮ็ดครึ่งซี่ล่ะครับ
ครับปาด
50,000ตัวก็นับ
นับโดนบ่ครับ
ก็โดนครับจ้างคนมานับ
<laughs>
<laughs> จ้างคนมานับซอยแม่นๆนะครับผม
ตัวน้อยจังซี่บ่ครับ ตัวน้อยจังซี่ประมาณจักเดือนครับพ่อ
ครับ อันนี้บ่ทันได้ถึง45มื้อนะครับเด้อ
หรือว่า อ๋อ
กบปกติแล้วผม
ก็เดือนกว่า
กบผมต้อง 45มื้อยังปล่อยจากฟาร์มได้เนื่องจาก
ครับ
กบ
น้อยๆนี่บ่
แม่นครับ
อ๋อนี่บ่
แม่นครับ
ครับ ตัวนี้บ่ครับตัวละบาท
ใหญ่
แม่นบ่
ครับครับเริ่มใหญ่กว่านี้จักหน่อยครับใหญ่กว่านี้จักหน่อยบ่ทันได้
ใหญ่กว่านี้จักหน่อย อ๋อครับ
ตัวละบาทมันสิเริ่ม มันสิใหญ่กว่านี้จักหน่อยครับเพราะว่าสิบ่ทันได้ถึงมือมัน
อืม ครับ การเอาลงที่แรกจังไดครับพ่อ
การเอาลงที่แรก
เนี่ยเอาลงในบ่อจังซี่
เอาลงในบ่อจั่งซี้เฮ็ดจั่งใดติหนึ่งเฮาสิมีบ่อเพาะโดยเฉพาะของเฮาเพาะพันธุ์ในพันธุ์เพาะเอาไข่เพาะเอาไข่มันสิมีบ่อทางเทิงนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งทีหลังก็ได้บัดทีนี้เฮาก็เตรียมบ่อเฮาไว้จังซี่
อ่า ครับ ครับ
เตรียมบ่อไว้ยามมื้อเช้าเฮาก็มา
อ๋อเตรียมจังซี่เนาะ
ครับแม่นๆครับแม่นๆเบิ่งได้เลยครับเบิ่งได้เลยครับนี่ครับ นี่ครับ เบิ่งได้เลย
อืม
มันสิเป็นลักษณะจังซี่ล่ะครับ
พ่อเตรียมอีหยังแหน่ครับนี่
อันนี้บ่ต้องเฮ็ดหยังครับผมล้างบ่อเรียบร้อยแล้วนี่ผมล้างมีน่ะคือล้างเรียบร้อยแล้วมื้อแลงผมจะเอากบลง
ครับ
ผมก็ต้องเตรียมบ่อไว้ก่อน
อืม
บัดที่นี่ผมจังมื้อแลงมาผมจะต้องเติมน้ำ
ครับ
อยู่กับระดับให้มัน พอดีกับไข่ มากเกินไปไข่ก็แตกยาก
ครับ
ครับก็ให้ระดับน้ำที่มันพอดีประมาณจัก20-30เซนประมาณนี้ครับ20กว่า25เซนประมาณนี้แหละบ่เกินนี้บ่เกินนี้ครับผม
ครับ
ก็เลยเตรียมบ่อ
ผ้าใบนี่ แม่นผ้าใบป่ะครับนี่
บ่เด้ครับผ้าพลาสติกเด้ครับ
ผ้าพลาสติกบ่อ๋อ
แม่นปูเองเฮ็ดเองเบิดครับพ่นเองเบิดนี่
ครับ พ่อขุดเลิกกว่าไหนครับเนี่ย
ปกติแล้วมันบ่ได้เลิกปานนั้นเด้มันสิอยู่ประมาณกันน้ำนี่ล่ะแต่ว่าบัดนี้พ่อเสริมคูขึ้น
อืม อ๋อมันมีคู่
แม่น
มันก็เลยส่งกันเป็นหลุมเนาะ
แม่นเฮาเสริมขึ้นเพื่อปีหน้าเฮาแม่นเฮาถากคูลงมันก็ยังได้ระดับของมัน
อืม
การน้ำเลิกนึงฮวกมันก็เลยเล่นน้ำมันมีความแข็งแรงสูง
ครับ ครับ
กบฟาร์มพ่อบ่มันกบแบบเขาเจ้าอันนั้นเด้ส่วนมาก ที่ไปหาตามฟาร์มอื่นเขาเจ้าเป็นกบ จานกับกบนาผสมกัน
อืม
แต่กบพ่อบ่แม่น
ครับ
พ่อเอาข้ามสายพันธุ์เอาทุกอย่างนี่
บ่อ๋อมันดีจังเลยครับ
ความแข็งแรงมันสิสูงกัน ไปเบิ่งมันก็ได้ครับไปเบิ่งโตลูกมันก็ได้
อืม ไปเบิ่งครับ
ที่ให้เบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นลักษณะจังได
มันสิเป็นหวกก่อนวะครับพ่อ
ว่ากบนา ฮะ
สิเป็นหวกก่อนนี่เนาะ
แม่นครับแม่น ก็สิให้เบิ่งว่าเป็นลักษณะนี้ครับนี่แหละครับกบนาแท้ๆเป็นจังซี่ล่ะ
อ๋อจังสี่นี่ขายยังไงครับพ่อขายเป็นโตหรือว่าขายยังไง
จังซี่ก็ตัวละ 2-3 บาทแหละครับแต่ผมบ่ได้ขายเด้
อ๋อ
บ่ยังบ่ทันได้ขายเพราะว่าตอนนี้ผมมาสิเก็บเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปีหน้า
ครับ
เก็บไว้เพราะว่ามันเป็นกบชุดนี้
อืม
ส่วนมากลูกค้าเอาไปก็บ่ผิดหวังหรอกครับเขาเจ้าส่วนมากไปเอากบไปเลี้ยงแล้วเขาเจ้าสิสอบถามมาว่าพ่อควรสิเลี้ยงจังไดผมก็สิบอกลักษณะการเลี้ยงที่ถามว่าคนเฮาเลี้ยงกบมันมีจักแบบ
ครับ
มี3แบบ
แบบใดแน่ครับ
บ่ปูนบ่ดินบ่พลาสติกบัดทีนี้คนเลยมาถามพ่อว่าเป็นหยังพ่อจังเลี้ยงบ่พลาสติก
เออ
นี่มันมีคำถาม
<coughs> ดียังไงฮะนี่มันดียังไง
พ่อก็บ่ฮู้ว่ามันดีทางใดแต่ว่าพ่อคิดว่ามันสิดีกว่าทุกอย่างพร้อม
อ๋อ
1แบคทีเรียใต้ดินก็บ่ขึ้น
ครับ
2อุณหภูมิของน้ำก็ สามารถที่ควบคุมได้
ครับ
ถึงเวลาหน้าฝนแรงๆส่วนมากเลี้ยงบ่อดิน ก็บ่อปูนกบสิน็อกกบสิตาย
อืม
มันสิเกิดแบคทีเรียใต้ดิน
ครับ
ครับ
แสดงว่าก็ทดลองมาเมื่อแล้วเนาะ
มาเบิดแล้วครับเลี้ยงมาเบิดแล้วบางหัวเลยครับเด้อ
อันนี้แหละครับฟางนี่ล่ะ
อันนี้เป็นฮวกครับเดี๋ยว
ครับเดี๋ยว
สิให้เบิ่งจักหน่อยนะครับเด้อ มัน
อ๋อ
สิให้เบิ่งจักหน่อยว่าเป็นลักษณะจังได
หัวกบอ่ะ
ครับฮวกตัวนี้ผมเพิ่งย้ายขึ้นมาได้ประมาณอาทิตย์เดียว ครับประมาณอาทิตย์นึง
ต้องว่านอาหารพร้อมป่ะครับ
แม่น มันสิขึ้นของมันเองครับ
อืม
นี่ครับ ครับมันเดี๋ยวมันจะขึ้นของมันเอง
อาหารนี่ยังครับพ่อ
อาหารของกบโดยตรงนะครับผมไม่เลี้ยงอาหารปลาดุกเด้อ
ครับ
สอบหนึ่งประมาณ670 บาทครับเบอร์น้อยเล็ก
ครับครับ
ลงทุนบ่หน่อยเลยครับเนี่ย
ใส่ดูครับพ่อ
นี่ครับเบื้องไหนเลยครับเบื้องไหนเลย
อืมเอาเม็ดน้อยๆเนี่ยมันก็เริ่มเกิดกินได้แล้วป่ะ
แม นครับ ครับ
หวกมันก็กินได้ป่ะ
ครับ
นี่อืม ไฮไลท์ป่ะครับแต่ละมือ
ก็ตามสมควรของฮวกในบ่อเฮาเหรอครับก็ถามว่า เกือบมื้อละกระสอบครับกระสอบนึง
ครับ
อาจสิมากกว่านั้น
อ๋อ
เพราะว่าหนึ่งฮวกเขามันหลายนี่เห็นบ่มันขึ้น
ครับ นี่ขึ้นมาแล้วครับ
<laughs> มันสิขึ้นลักษณะจังซี่แหละครับ
เห็นอยู่บนนะครับ
ครับนี่ชุดน้อยนะครับและชุดใหญ่อยู่ข้างล่างพุ่น
ครับ นี่ครับฮวกครับ
ความหนาของบ่อในบ่อล่ะครับเบิ่งเอา
ขึ้นมาเหรอมากินอาหาร
<laughs>
<laughs> มาต่อไปหลังจากเตรียมบ่อแล้วเฮ็ดขั้นตอนต่อไปยังครับพ่อ
เตรียมป้อก็เตรียมบ่อเรียบร้อยมาแล้วก็สิเอากบลงครับสิเอากบลงส่วนมากพ่อสิลงเป็นคู่เป็นคู่เป็นชุดชุดละ50คู่สิทีละ50 คู่
ครับ คือเอาพ่อแม่พันธุ์ลงเข้าไปในหัน
ครับ ครับต้นนี้คือเตรียมบ่อไว้ซื้อเอาเดี๋ยวยามมื้อเช้าสิเอาไข่มาโรย
ครับ
เอาจากบ่อเพาะเป่งจากบ่อเพาะมามาโรยใส่บ่อไว้
ครับ
ครับ24ชั่วโมงก็สิเป็นโตทันทีครับ
อ๋อ
ยามมื้อเช้าก็เป็นโตเลย
ครับ
ก็เห็นโตเป็นโตเป็นแมงแงงทันทีเลยยามมื้อเช้า
ครับ
ครับ
จักมื้อบัดนี้หรือว่าจักเดือนมั่งสิเป็นไอ้ฮวก
กบ14ถึง18วัน
ครับ
คือเป็นฮวก
อ๋อเครื่องเดือน
เป็นฮวกสามารถส่งแม่ค้าได้ท่านนี่
ครับ เป็นฮวกซ้ำรุ่นนี้ไปครับ
แม่น
อ๋อ
หลังจาก
แสดงว่านี่ก็เอาลงมาแล้วเครื่องเดือนแล้วนี่ เห็นบ่
อันนี้บ่คันถึงเลยครับ
จัง อ๋อ
บ่คันได้ถึงครับบ่คันถึง
10 กว่ามื้อ
10กว่ามื้อครับ
ก็สิเป็นฮวกจังซี่เห็นบ่ครับ
แม่นสิเป็นฮวกซ้ำนี้เนาะ
หลังจากฮวกแล้วครับมันสิเป็นขาตอนไหนครับ
ประมาณจัก20กว่าๆเด้อ
ครับ
20เพื่อประมาณเดือนนึงมันสิเริ่มออกขึ้นฝั่งแล้ว
ครับก็สิออกมาส่งนี่
ครับ ครับออกมาส่งนี่แหละครับออกมาส่งนี่แหละ
ก็สิตัวน้อยกว่านี้อย่างน้อยเนาะ
ครับ มันสิออกมาส่งนี่
ครับ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ่อพุ่นครับมันจังสิเห็นชัด
ไป ครับพ่อครับ
นะครับเนาะ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งบ่อพุ่นก่อนจังสิเห็นชัดว่ามันเป็นลักษณะจังใด อันนี้มันยังบางอยู่ถือว่าหน่อย นี่ครับนี่ก็ฮวก
โอ
แม่นเบิดเลยครับ
้ ครับโอ้บักหลายเลยเนี่ย
นี่ครับเดี๋ยว ย่างทั้งมือเลยครับนี่ครับ
แม่เราให้
ให้อาหาร
เขี่ยเฮียน้ำแรง
นี่แม่นเบิดครับเนี่ย
อ๋อหลังจากฮวกก็สิมาเป็นรุ่นนี้
นี่มันเป็นลักษณะสิเหรอครับแม่นเบิดเลยแม่นเบิดครับ
ครับ โอ้เตรียมเลยนี่
แม่นครับ
นี่ครับนี่ครับเห็นบ่
แม่น มันสิออกดำมันสิเหรอครับกบผมกบหน้าโดยตรงบ่นั่น มันสิบ่ออกมีเหลืองมีหยังเด้มันสิเป็นจังซี่เลย
ครับเบิ้งยังไงครับว่ากบนากับกบบ้านนะครับ
อ๋อกบนานี่
เอกลักษณ์มัน
เอกลักษณ์มันสิคนละอย่างกันดอกครับกบกับกบเลี้ยงปกติแล้วกบจานนี่กบจานมาจากภาคเหนือ
ครับ
กบนามาจากภาคอีสานเขาจะผสมกันที่เขาจะเลี้ยงตามฟาร์มทุกหม่องเลย มันจะเป็นกบจานกับกบนาผสมกัน บัดที่เขาจะเอามาขามสายพันธุ์ก็เอาบูฟอก มาผสมอีกรอบนึง
ครับ
ตัวผู้ครับผม
อืม
แต่ละหม่องมันบ่คือกัน ครับผม
ครับ
บัดที่นี้
อ๋อส่วน <laughs> อันนี้กำลังสิเป็นขาเนาะ
ครับผมกำลังนี่กำลังขึ้นฟังเลยครับ
ครับ
อันนี้ได้
ซุ่ม
20กว่ามื้อครับได้25มื้อ
ครับซุ่มหนึ่งก็เป็นแล้วซุ่มหนึ่งกำลังสิขึ้นขาอ๋อแต่หักดีครับ
แม่นครับแม่น ประมาณ25มื้อ
ครับ
ตัวนี้
อืม
มันเป็นลักษณะจังซี่ล่ะ
เลี้ยงมาแล้วจักปีพอ
โอ้ ออกงานตั้งปีฮะออกงานมาออกจากสนามบินมาประมาณจัก บ่โดนได้ 4-5 ปีท่านเด้
อ๋อ
พ่อเฮ็ดบ่โดนเด้
ครับ
พ่อศึกษา เวลา ศึกษาแล้วก็มาเป็นแนวทางเจ้าของก็มาเริ่มมาเฮ็ดมาหยังนี่แหละครับ5 ปีเนาะประมาณ5 ปี5 ปีได้ครับผม
ครับ แล้วน้ำเขียวๆเขามีการดูแลเลยครับพ่อ
โอ้นี่เพิ่งเปลี่ยนได้2 มื้อได้ครับนี่
เอ้า มันคือขึ้นสีแล้วแท้
2 มื้อครับนี่เปลี่ยน2 มื้อ
ต้องเปลี่ยนจั่งใดครับต้องเปลี่ยนทุกรอบรอบการเปลี่ยนเนี่ย
รอบการเปลี่ยนลักษณะของบ่อมันสิมีบ่อเริ่มแรกบ่อ1บ่อ2บ่อ3ครับ
อืม
มันสิไล่ไปเลยครับ
ครับ
ไล่เปลี่ยนเลยครับมันจะเป็นลักษณะจั่งซี้แหละครับ
แสดงว่าของพ่อเนี่ยก็สิมีกบออกอยู่ทุกเดือนทุกมื้อ
แม่นแม่นครับแม่นออก
จัดการจั่งใดครับจัดการว่าให้กบออกทุก มื้อทุกเดือนเนี่ยจัดการจั่งใด
หนึ่งการจัดการของเฮานี่ก็คือว่าการรับลูกค้าแต่ละครั้งเกษตรกรที่เขามาหามาสอบถามเฮานี่พ่อ สมมุติว่าเขามากับท่านหันจังซี่เฮาก็ปฏิเสธเพิ่นบ่ได้เด้
ครับ
แต่ว่าขอเป็นช่วงแลงนะครับแล้วกับช่วงเช้าเพราะว่าหนึ่งคันจับช่วงกลางวันนี่เฮาบ่อยากจับ เพราะมันมีความร้อนสูง
อืม ครับ
ก็เลยอยากจับตอนยามมื้อแลงจักหน่อยก็มาเป็นยามมื้อเช้า ว่าซั่นก็นัดมื้อรุ่งขึ้นต่อไปอีกมื้อนึง ก็ว่าจังมาเอาเด้อยายสิเอาหลายปานใดพ่อจังมาเอาเด้อพ่อเอาหลายปานใดเอาจังซี่พ่อแอดผมขอสั่งพ่อเด้อจัก
อืม
มื้อวันก่อนนี่ 7,000 บ่ถึง 6,500 นี่ประมาณนี้ครับก
ป๊าด่
อนที่มาเนี่ยครับ
ครับ
เขาจะเอามาเอาว่านนี่ 6,500
ตัวละบาท
แม่นครับ 6,500 แล้วครับประมาณอีกทั้งใส่เขาทั้งออกเขาเจ้าจากขอนแก่นบ่ครับเขาเจ้าสิมาเอาอีก
อ่า
9,000 เขาเจ้า
ครับ
โทรมาคุยแล้วก็เลยว่านัดอีกจักหน่อยเพราะว่าให้มันขึ้นฟังเบิดก่อนให้มันได้อันนั้นก่อน
อืม ครับ อืม
ครับผม
ส่วนมากลูกค้าเพิ่นซื้อนี่เพิ่นสิซื้อรุ่นใดครับ รุ่นน้อยหรือว่ารุ่นใหญ่หรือว่า
ส่วนมากที่ฟาร์มผมนี่
ครับ
ผมผลิตส่วนมากผมสิขายแต่ตัวบาทเด้
อืมขายมันขายง่ายบ่ครับ
บ่แม่นขายง่ายแต่ว่าหนึ่งมันมีความเชื่อถือหนึ่งคือหนึ่ง
หรือว่าจั่งใด
เวลาลูกค้ามีปัญหาเฮาให้ความรู้ลูกค้าได้
ครับ
เฮาให้ความคิดเห็นเขาได้ว่าเลี้ยงแนวทางจั่งใดมันจั่งสิรอดได้เลี้ยงแนวทางใดกบสิแข็งแรงได้ควรสิหา หม้องที่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เขาเจ้า บ่มีติดเชื้อมามันจั่งสิอยู่ได้ หนึ่ง
อืม
ก็เลยบอกเพิ่นว่าคันเจ้าเลี้ยงบ่อดินถามมันนนก่อนว่าเจ้า บ่อแถวหน้าเจ้ามีสารเคมีบ่
ครับ
คันมีสารเคมี ควรสิปูพลาสติก นะครับเนาะ
อืม
ควรสิปูพลาสติก
ครับ
มันสารเคมีมันทำให้กบ มีปัญหา
อันนี้ก็รุ่นฮวกนะครับ
ครับอันนี้ชุดเดียวกันครับที่บ่อใหญ่เทิงครับ
ครับผม
ผมแบ่งจากตัวนี้ขึ้นไปเทิง
ประมาณจักโตครับในบ่อนี่
โอ้หลายหมื่นนะครับ
<laughs>
หลายหมื่นครับผม อันนี้ผมขอ50คู่ได้นี่
ครับ50คู่นี่เฉลี่ยประมาณจักหมื่นครับพ่อ
กบตัวหนึ่งมันสิอยู่ประมาณสัก3,000หรือ4,000ฟอง อยู่ประมาณนี้กบบ่เกินนี่
อ๋อ ครับ3,000
3,000ถึง4,000ฟองบ่ว่า
ครับพอลงมาจากตัวก็
ประมาณนี้แหละครับ 50
50ก็คูณ3 3 55ว่าเป็นแสนมันตัวคัน
เกือบแล้วครับ
เป็นแสนตัวมันตัวคันคันบ่ตายเนาะ
ประมาณนี้ครับนี่แหละครับเบิ้งกับเบิ้งนี่ผมแบ่งไปเพิ่งบ่อใหญ่เห็นเมื่อกี้แหละ
ครับ
แม่น
อืม
นี่แหละครับแบบนี้แหละ
คันรอดหมดนี่ก็
คันรอดเบิดส่วนมากมันก็มีปัญหาเรื่องกินกันธรรมดาแหละครับแต่ปกติแต่ว่ามันส่วนมากคันเฮาค่อยดูแลมันค่อยเปลี่ยนน้ำค่อยคันน้ำตื้น
ได้เงิน ครับ
เกินไปมันก็บ่ดีสำหรับฮวกปานใดมันบ่ได้เล่นน้ำมันบ่มีความแข็งแรงครับ
อืม
เฮาก็ผมก็เลยปรับปรุงใหม่เบิดเลยปีนี้
ครับ
จังว่า ให้ ปีกายนี่รู้สึกว่าบ่อมันสิตื้นจักหน่อยมันก็เลยเกิดปัญหาจักหน่อย
ครับ
แต่ว่าก็ พ่อพันธุ์มันอยู่กับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับความแข็งแรงมันสูงมาสูงมันอยู่กับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ กบ
บ้านนี่สิถามว่า ฝั่งนี้คือบ่มีอั่นผักบุ้งฝั่งนี้คือมีผักบุ้งครับ
อ๋อ สิบ่ให้ฟังนี่คือมีผักบุ้งฟังนี่คือบ่มีผักบุ้งเนื่องจากว่าตัวนี้ เพิ่งสิสอนย้ายเมื่อวานนี้
อืม
สอนเคยบ่ถึงพุ่นครับ
ครับ
แต่ว่าบ่คันได้เอาผักบุ้งใส่เพิ่นเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนน้ำเพิ่งไล่น้ำบอกให้เพิ่น
ครับ
ครับจังว่าน้ำยังคือเขียวอยู่น้ำเพราะมันหนาสิว่าสิแบ่งออกอีกรอบนึงเพราะมันหนาโพด
ครับ
มันหลายโพด
อ๋อท่านได้ใส่ซื่อ
แม่นครับผมท่านได้ใส่ซื่อ
ๆปกติใส่นี่เพื่อหยังครับพ่อ การใส่ผักบุ้ง
มันใส่ผักบุ้งมันเพื่อมันง่อยเด้ มันมีมันส้นมันง่อยเด้
อืม ครับ
หนึ่งตะฟัง การเลี้ยงฮวกตะฟังสั้นไว้เด้
ครับ
สั้นหมายความว่าเขาสิบ่มีบ่อนสิก่อบ่อนสิมันบ่อนสิ คือกันกับคนหาตะลิงอะครับแบบเดียวกัน
อืม ครับ
คล้ายๆกัน ลักษณะการในการเลี้ยง
มองเล่นมองเล่นมองหยังแล้วเนาะ
ครับหม่องเล่นเขาเจ้าน้ำเลือกเขาเจ้าก็ได้
<laughs> ครับ
มุดขึ้นมุดลงเขาเจ้าก็มีความสุข
อืมแต่ว่าฮวกนี่ก็บ่จำเป็นต้องใส่ก็ได้แม่นบ่ครับหรือจั่งใด
บ่ได้ครับบ่เป็นหยังฮวกบ่จำเป็น
บ่มีขาเนาะ
ฮวก <laughs> มันบ่คันมีขาเกาะเนาะครับเนาะ
<laughs> ครับ
ก็นั่นแหละครับ ตาม
กบนี่เลี้ยงจักเดือนจั่งสิขายได้ครับพ่อ
2 เดือนกว่าๆครับ
2 เดือน ถ้าจะขายเป็นรุ่นตัวละบาทนี่2 เดือน
บ่ถึง
บ่ถึง
กบ
อ๋อ
30 ถึง 40 45 วัน
เดือนกว่าๆแต่ก็สิเป็นพ่อพันธุ์ล่ะครับ
ประมาณนี้แม่น พ่อพันธุ์11 เดือนถึง1 ปี
อืมครับ
ครับ
พ่อมีพ่อพันธุ์บ่ครับ
มีครับ
ไปเบิ่งกันครับ
ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเนาะ
อันนี้โซนพ่อแม่พันธุ์แม่นบ่ครับพ่อ
แม่นครับพ่อแม่พันธุ์ครับผมอันนี้ต้นพ่อแม่พันธุ์นะครับอันนี้สิเป็นกบหน้าแต่ว่าพ่อพันธุ์สิบ่ตัวใหญ่นะครับตัวน้อยแต่ว่าความแข็งแรงเขาสูง
อืม ครับ
สูง นี่ครับ อันนี้
พ่อแม่พันธุ์นี่ใส่อัน
นี่ครับพ่อพันธุ์
ผักตบบ่ครับพ่อ
แม่น
โอ้
กบผมมันจะเป็นลักษณะจั่งซี้
ครับ
ครับมันสิดำ
ครับ ปาด
เนี่ยครับนี่คือพ่อพันธุ์ มื้อแลงสิเสียวลงมื้อแลงครับตัวนี้
ครับ หลายปานใดครับพ่อนี่
พ่อพันธุ์รู้สึกว่าสิ100กว่าโตเด้อครับ แม่พันธุ์ก็100กว่าโตว่าหลายเด้ผม
อ๋อแสดงว่าเวลาสิ เปลี่ยนน้ำแล้วก็พอเอาซุมนี้บ่ครับแม่นบ่
แม่น
เอาซุมนี้ไปลง ยามนั้นก็ขนออกกลับมาให้เขา
แม่นครับ แม่นครับ
อ๋อก็สิวนอยู่นี่
วนอยู่นี่ครับ
ครับ
ก็วนอยู่จั่งซี้แหละครับวนตามนี่อันนี้ก็
เพื่อเอาไปผสมพันธุ์แล้วก็เอาอัน
แม่นครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวเมียนะครับแม่ตัวแม่เขาเจ้าเดิน
หวกเนาะ ครับครับ อยู่ใส่นอกไหมเนาะ
เดี๋ยวผมหาให้เบิ่งครับ
อ๋อนี่ได้เห็นแล้วครับ
มันอยู่ในนี่ครับ
อ๋อบักหลายเลยป่ะเนี่ย
นี่ครับ แม่พันธุ์
ครับ
เนี่ยครับกบนาโดยตรงมันเป็นแบบนี้
โอ้ ตัวนี้ประมาณจักโลครับเนี่ย
บ่ถึงโลครับปากบ่มีแดงครับเบิ่งปากสวยงามพร้อม
ถึงโลบ่ ครับ
ครับกบตีนมือสะอาดครับบ่มีแดงบ่มีรอยพร้อม
ครับ ครับ
นี่ครับ
เอา
กบมันสิบ่มีโรคครับจังซี่ แต่ว่าคันเปลี่ยนน้ำ บ่อยครั้งก็บ่ดีครับซุมนี้ไข่มันสิแตก
ครับ
มันต้องโดนๆเปลี่ยนเทื่อนึงก็ได้ ส่วนมากผมสิประมาณสัก3มื้อ4มื้อผมยังสิเปลี่ยน
อันนี้อีหยังนี่ครับพ่อ
อันนี้ตัวแม่กันครับ
เบ้าหลายเลย
ตัวแม่กัน
จักตัวนี่ครับนี่
ตัวนี้40กว่าตัวหรือ50นี่แหละครับอยู่ประมาณนี้ ครับ
เอายังไงกินพ่อคือกันนะบ่
ครับหัวอาหารเบอร์3ครับหัวอาหารเบอร์3 อันนี้ก็อันเดียว
อาหารกบเลยเนาะ
ครับอันเดียวกัน
เอาครับเพิ่ง
นี่ครับมันจะเป็นอะไร
ปาด นี่ ครับ
ปากบ่มีแดงนะครับ
ครับ ขั้นปากแดงนี่เป็นยังครับพ่อ
ครับผม ตำพะเยอครับ
ฮะ
พะเยอจังซี่ครับเขาเจ้าเฮ็ดจังซี่ปากมันสิแดงมันสิแตกมันสิบ่ค่อยกินเหงื่อกบมันสิมีปัญหา
อ๋อ <laughs> ครับ
มีบาดแผลครับผม อันนี้ก็ตัวแม่บ่อนึงนะครับอันนี้ก็ตัวแม่อีกบ่อนึงครับผม
จากบอครับอยู่นี่ตัวพ่อแม่นี่
ตัวแม่รู้สึกสิ 3บ่อครับ 3-4 บ่อประมาณนี้ครับ
เอา ขอแตกต่างระหว่างการเฮ็ด บ่อพ่อแม่พันธุ์นี่ต้อง เฮ็ดจังไดครับพ่อ
มันอยู่กับผู้มักแบบเฮ็ดแบบใดไหมครับ
อ๋อ
อันนี้
บ่มีขอตายตัวเนาะ
แม่พันธุ์ครับ ครับ
ครับ
แล้วแต่พื้นที่ไผมันครับ
อ๋อ ครับ
มันจะเป็นลักษณะจังซี่แม่พันธุ์
อันนี้ถามเป็นความรู้นะครับพ่อ แต่สมมุติเราเอาไปวนซ้ำๆเนี่ยเขาก็สิออกไข่แม่นบ่ครับ
ครับ
เราเฮ็ดได้จักเทื่อครับพ่อ
กบ
หรือว่าไปตลอด
7 ถึง 8 ครั้งต่อตัว
อ๋อครับถ้าหลายกว่านั้นล่ะครับ
หลายกว่านั้นก็มี
ครับ
ครับมีครับได้เบิดบ่ได้ยาก
อืมครับ
ก็ถามพ่อได้ความรู้พร้อม
แต่สมมุติว่า มันเฒ่าไปจั่งซี้มันมีผลบ่ครับ
มันเฒ่าเขาก็เปลี่ยนครับเปลี่ยนออก
ครับอ๋อ
เปลี่ยนออกที่จริงแล้วกบ ปกติแล้วเนี่ย ปกติกบนี่คันผู้เลี้ยงเขาเจ้าเลี้ยงดีเขาเจ้าสิ2 ปีเปลี่ยน
ครับก็คือหลังจาก2
2 ปี
ปีนี่สิบ่ใส่แล้ว
2 แม่น2 ปีคืออาจบางคนเขาอาจจะอยากเปลี่ยน3 ปีจังซี่ไหมครับ
ครับ
แต่ของพ่อสิเสริมไว้ตลอด
อืม
ไอ้ตัวนี้2 ปีบ่กับบัดนี้ซุ่มปีนี้เขาก็ต้องเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้บ่หลาย
ครับ
ประมาณสัก 1,000 โตเพื่อ บางที่ก็พี่น้องมันขอมั่งขอได้เด้อกบหน้าเจ้าจังซั่นซี้ก็ขอให้น้องให้นุ่งไปเฮ็ดจังซี่ไหมครับ
อืมครับ
ครับ
ก็เหมาะที่สุดก็คือ2 หรือ 3 ปีเนาะ
แม่นครับแม่นแม่นแม่นครับควรสิ
ครับ
อยู่นี่ สิบ่มียาเร่งไข่เด้อครับเด้อสิบอกไปก่อน ถ้าด้วยธรรมชาติโดยตรง
อืม ครับ
สิบ่มีการเร่งไข่ธรรมชาติโดยตรงล้วนๆ
ครับผม
ครับผม
สุดท้ายแล้วครับพ่อ ตัดสินใจว่าเลี้ยงกบรู้สึกจังไดครับ ปัจจุบันนี้ จากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้
บ่อยากสิว่าอะไรมาก่อนเนาะนั่งออฟฟิศนะ สั่งงานอย่างเดียว
ครับ
เบิ่งแต่กล้องวงจรปิดชีวิต ก็บ่เคยคิดบ่เคยฝันมาเบื่องานไหมครับเบื่อก็มาอยู่บ้านมาเลี้ยงกบรู้สึกว่า มันสร้างให้เฮา บ่ฮู้ว่ามันเป็นจั่งใดคนอาจสิว่าโอ๊ยมันก่อยมาเฮ็ดงานมาอยู่บ้านเนี่ยข้อยมีความสุขบักคักมันก็มีความสุข โดยแบบอัตภาพของเจ้าของถามว่ามีความสุขกับกบบ่มีความสุข ความสุขที่หนึ่งบ่แม่นว่าสร้างรายได้ให้ครอบครัวแม่นเดะ ความสุขที่เฮาเลี้ยงแล้วเฮามีความผูกพันเลี้ยงแล้วก็มีความ แบบเห็นเขากินเหยื่อกินหยังมันมีความสุขมันมีความสุขโดยจากใจเฮาเลยเฮาหนึ่งเฮาบ่เคยคิดว่าเฮาสิมาอยู่จั่งซี้ได้ มาอยู่บ้านนอกเฮาสิเฮ็ดจั่งใดน้อเฮาคนบ้านนอกนั่นล่ะแต่ว่าเฮาไปอยู่กรุงเทพ ตั้งแต่อายุ13 ปี กลับมาจากกรุงเทพอายุ51 ปี ลาออกจากงานเลย
ครับ
ลาออกจากงานก็วางแผนเจ้าของว่าสิมาอยู่บ้านสิเฮ็ดจั่งใดจั่งใดกว่าสิอายุ55จั่งสิมีเงินเดือนกินแม่นบ่เฮาก็ต้องวางแผนเฮาว่าสิเฮ็ดจั่งใดจั่งใดแหน่เมเกษตรนี่ล่ะครับ ถือว่าเฮามาถูกทางเฮา หนึ่งเกษตรกรคนไหนอยากสิเลี้ยง อยากศึกษา เขามาหาพ่อแอ๊ดได้ หรือติดต่อในเพจตามที่บอกล่ะครับในเพจของพ่อแอ๊ดอยู่แล้วส่วนมากคนเมืองคนก็โทรหาพ่อแอ๊ดในเพจแหละเขาจะรู้จักเบิดว่าเป็นลักษณะไหน
ครับ เอาบัดนี้ ช่องทางการติดต่อฟาร์มครับพ่อ
ช่องทางการติดต่อฟาร์มกดเข้าไปในเพจคำว่าแอ๊ดฟาร์มกบกาฬสินธุ์เด้อ เจ้าที่ขึ้นมันที่ขึ้นหัวหมูมันที่ขึ้นคำว่าแอ๊ดฟาร์มกบกาฬสินธุ์ในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับที่ขึ้นเบิดเลยครับเขาเจ้าแม่ ทางไกลเขาเจ้ากดหาเขาเจ้าก็ฮู้จักว่าอยู่ไส
ครับ
ครับแอ๊ดฟาร์มกบกาฬสินธุ์ละกดเวลามาบ่ถือแค่จังไดมาบ่ถือกด GPS
อืม
เขียนคำว่าแอ๊ดฟาร์มกบกาฬสินธุ์สิฮอดหม่องทันทีเลยเห็นหน้าพ่อแอ๊ดอยู่นี่แหละแน่นอน
ครับ อืม
ชัวร์
ก่อนเขามากับอยู่หน้าวัดด้วยครับ
แม่นอยู่หน้าวัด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 อยู่ในวัดแหละครับอยู่ในวัดอยู่ในวัด
<laughs> ครับ
ครับบ่ต้องย่านในวัดครับเขาพาวัดเขามาโลดบ่ไปหยัง
อ่า ครับ มื้อเช้าวันมื้อเช้าบางใดผมก็ตกใจเอ้าคืออยู่ในวัดน้อยเนาะ <laughs> ก็เลยโทรหาแม่วันอีกทีเอ้าถึงแล้วถึงแล้วแม่ว่า
เออ ครับครับจังซั่นล่ะ
ครับผู้ใดอยากมา เรียนรู้หรือว่าอยากมาถามข้อมูล
ครับเรียนรู้ ถามข้อมูลว่าพ่อแอ๊ดเลี้ยงกบจังได
มา ซื้อบ่ซื้อได้บ่พ่อ
ได้ครับมียินดียินดีได้ห้ามปรึกษาพร้อม
ครับ
หนึ่งครับผู้ใดว่ามีการตลาดในการเลี้ยงกบ พันมาเลี้ยงเอากบยังโอ้พ่อแอ๊ดไปบอกว่าพ่อแอ๊ดข่อยอยากขาย ถามว่าข่อยอยากขายเจ้ามาส่งข่อย ข่อยนี่แม่ค้ามารับหอดฟาร์มพร้อม
อืมครับ
การตลาดให้พร้อมเนาะครับ
มาเบิ่งก่อนก็ได้จังตัดสินใจเนาะ
มาเบิ่งก่อนก็ได้ เจ้าพ่อใจจังซื้อไปคันบ่พอใจบ่ไปหยังครับได้ความรู้จากพ่อแอ๊ดแน่นอนพ่อแอ๊ดบ่ได้หวงวิชาหนึ่งคันไปรับบรรยายคันไม่ทางกรมประมงไปรับมาเชิญไปบรรยาย ทางผู้ด้อยโอกาส ชมรมผู้ด้อยโอกาสไปให้ไปบรรยายก็ไปบรรยายปกติครับไปบรรยายให้ความรู้แก่เกษตรกร อันนี้บ่ได้คิดว่าเฮาสิเป็นธุรกิจให้แค่เป็นอันบ่แม่นครับหนึ่งไปให้ความรู้เกษตรกรผู้ด้อยโอกาสเพิ่นอาจจะมีอยากมีโอกาสสอง ผู้ใดออกจากงานมาเบื่องานอยากมีอาชีพเสริม เขามาคุยกับพ่อแอ๊ดได้เขามาคุยรายละเอียดได้ ควรที่เฮ็ดจังใดเนาะครับ
ครับ
ยินดียินดีครับยินดีพ่อแอ๊ด ยินดีรับ
ครับผมสำหรับ EP นี้นะครับรายการเกษตรกรไทยก็ขอขอบคุณพ่อแอ๊ดนะครับที่พายางชมในสวนแล้วก็แบ่งปันเทคนิคการเลี้ยงกบดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ